ครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของการสามัคคีธรรมผ่านทางออนไลน์นะครับพี่น้องทุกวันพฤหัสบดี 19:30 น.นะครับเราเข้ามาพบกันนะครับผ่านเพจ Facebook ของคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์จันทบุรีเพื่อเข้ามา หนุนจิตชูใจนมัสการอธิษฐานแล้วก็ทบทวนพระวจนะของพระเจ้านะครับในค่ำคืนวันนี้สิ่งที่อยากจะให้พี่น้องทำด้วยกันก่อนนะครับเมื่อเราจะเข้ามาหาพระเจ้าก็คือการเตรียมใจและแน่นอน ตลอดทั้งวันในช่วงเวลาคือว่าเรามีภาระเยอะมากมายเรามีสิ่งที่เราคิดเรามีงานที่เราทำเรามีความรับผิดชอบมากมายนะครับแต่สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือการวางภาระลงวางความเหน็ดเหนื่อยลงนะครับก่อนที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ เราวางภาระด้วยกัน วางภาระไว้กับพระเจ้า ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ครั้งหนึ่งในเวลาที่ใจอ่อนแรง ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ เราเชื่อและไว้วางใจพระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระ ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนัก ให้เข้ามาที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อย และพบสันติสุขที่แท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ข้าแต่พระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ เราสามารถเข้ามาหาพระองค์ และวางความหนักใจ วางภาระลงไว้ต่อพระองค์ได้ ในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายเข้ามาเพื่อจะรู้จักพระองค์มากขึ้น ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น ขอฝากช่วงเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ด้วย ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้อง เชื่อ วางใจ วางภาระลงกับพระเจ้านะครับ ขอคืนเวลาให้กับพิธีกรเลยครับ